สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะดิฉันอิสริยากรอินทโชติรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะนายอรรถกร ศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้สัมภาษณ์ในรายการเคลียร์ชัดชัดเจนสถานีโทรทัศน์ NBT โดยชี้แจงความคืบหน้าและการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมและพาราเกมในปี 2568 โดยเน้นว่าประเทศไทยมีความพร้อมทั้งในด้านสถานที่บุคลากรการอำนวยความสะดวกและมาตรการด้านความปลอดภัยเพื่อให้การจัดการแข่งขันเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์และสร้างความประทับใจให้กับนานาชาติรัฐมนตรีกล่าวถึงการเร่งแผนงานและการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนและได้พูดถึงการออกแบบมาสคอตชุดใหม่เดอะสารซึ่งสะท้อนอัตลักษณ์ไทยร่วมสมัยพร้อมทั้งเน้นถึงการดูแลและเสริมแรงผลักดันให้แก่นักกีฬาไทยอย่างเต็มที่เพื่อให้สามารถทำผลงานได้ดีที่สุดในเวทีระดับภูมิภาค ในประเด็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลไทยกัมพูชารัฐมนตรีระบุว่าการกีฬาเป็นพื้นที่ของมิตรภาพและการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศพร้อมย้ำเรื่องมาตรการความปลอดภัยที่จะถูกดำเนินการอย่างเข้มงวดในทุกสนามและทุกพื้นที่ที่เกี่ยวข้องอีกทั้งรัฐมนตรีได้กล่าวถึงแนวทางการใช้ซีเกมเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริม sport tourist โดยตั้งเป้าดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศให้เดินทางเข้าชมการแข่งขันควบคู่กับการท่องเที่ยวในประเทศไทยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในวงกว้างพร้อมเผยข่าวดีเตรียมของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเพื่อมอบให้ประชาชนในการเฉลิมฉลองครั้งนี้อีกด้วย ท้ายที่สุดรัฐมนตรีได้ฝากกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยทุกคนและเชิญชวนประชาชนชาวไทยร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักกีฬาและผู้มาเยือนจากทั่วภูมิภาคเพื่อร่วมกันทำให้ซีเกมและพาราเกมในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศไทย มาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะนายพิเชษฐ์ทองพันธ์อธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่าจากกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีชาวต่างชาติประกอบธุรกิจในลักษณะนอมินีและเข้ามาทำงานประกอบอาชีพแข่งขันกับคนไทยแบบไม่ถูกกฎหมายในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการประกอบธุรกิจร้านให้เช่ารถธุรกิจบริการนำเที่ยวและร้านตัดผมตามแหล่งท่องเที่ยวและย่านการค้าสำคัญซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการในพื้นที่ผมไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของคนต่างชาติกรมการจัดหางานบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของคนต่างชาติที่แย่งอาชีพคนไทย รวมถึงแรงงานต่างชาติที่ทำผิดกฎหมาย ไม่มีใบอนุญาตทำงานอย่างเข้มงวด โดยการลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบการในทุกจังหวัดทั่วประเทศ อาทิ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดภูเก็ต จังหวัดเชียงใหม่ เกาะสมุย เมืองพัทยา ซึ่งเป็นแหล่งประกอบอาชีพและอุตสาหกรรมหลัก รวมถึงย่านการค้าและแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญ ที่มีแรงงานต่างชาติทำงานอยู่เป็นจำนวนมาก เพื่อให้การทำงานของแรงงานต่างชาติเป็นไปตามกฎหมาย และมิให้กระทบต่อโอกาสการมีงานทำของคนไทย อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวเน้นย้ำว่า คนต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยต้องเคารพกฎหมาย โดยแรงงานต่างชาติต้องมีเอกสารประจำตัวบุคคล และใบอนุญาตทำงานที่ถูกต้อง รวมทั้งต้องทำงานตามสิทธิที่กฎหมายกำหนด ตลอดจนปฏิบัติตามเงื่อนไขของกฎหมายที่ระบุไว้ในประกาศกระทรวงแรงงาน เรื่องกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ มีทั้งสิ้น 40 งาน ซึ่งคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่ได้มีใบอนุญาตทำงาน หรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่จะทำได้ จะมีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 บาท ถึง 50,000 บาท และถูกส่งกลับประเทศต้นทาง รวมถึงห้ามขอใบอนุญาตทำงานเป็นเวลา 2 ปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับโทษ ในส่วนของนายจ้างหรือสถานประกอบการที่รับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเข้าทำงาน หรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่จะทำได้ จะมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาท ถึง 100,000 บาท ต่อคนต่างด้าว 1 คน หากกระทำความผิดซ้ำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 50,000 บาท ถึง 200,000 บาท ต่อคนต่างด้าว 1 คน และห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลา 3 ปี ทั้งนี้หากพบเห็นแรงงานต่างด้าวลักลอบทำงานผิดกฎหมาย สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางาน โทร 02-354-1729 สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพ พื้นที่ 1 ถึง 10 หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน มาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ นายชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมด้วยนายพัชระอนันตศิลป์ ปลัดกระทรวงดีอี นางสาวสุชาดาซางแทนทรัพย์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอี และโฆษกกระทรวงดีอี นางสาวอุรวดีศรีพิลม เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย และคณะผู้แทนไทย เข้าร่วมพิธีลงนามอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ และประชุมระดับสูงที่มี 68 ประเทศ และสหภาพยุโรปเข้าร่วม ณ กรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยมีนายเลืองเกื้อง ประธานาธิบดีเวียดนาม และนายอันโตนิอู กุเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ เข้าร่วมในพิธีลงนามดังกล่าวนายชัยชนกเปิดเผยว่า พิธีลงนามในอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันของ 68 ประเทศ และสหภาพยุโรป โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมและสร้างมาตรการในการป้องกันและต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเพิ่มมากขึ้น พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกและเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการป้องกันและต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ รวมถึงการสนับสนุนความช่วยเหลือทางวิชาการ และการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันและต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อประโยชน์ของประเทศกำลังพัฒนา ขณะเดียวกันในระหว่างการประชุมระดับสูง ตนยังได้ร่วมกล่าวถ้อยแถลง โดยได้เน้นย้ำถึงความรุนแรงของการหลอกลวงออนไลน์ ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนไทย ซึ่งรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล ได้ให้ความสำคัญและเอาจริงเอาจังต่อปัญหาดังกล่าว โดยได้กำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ ทั้งนี้รัฐบาลไทยได้จัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน พร้อมดำเนินการมาตรการเชิงรุก 3 ด้าน ได้แก่ 1. การตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือ และอินเทอร์เน็ตบริเวณแนวชายแดน และตรวจจับการลักลอบการเชื่อมต่อสัญญาณ เพื่อไม่ให้มีสัญญาณเล็ดลอดออกนอกประเทศ 2. การบูรณาการด้านข้อมูลร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พัฒนาฐานข้อมูลกลางแบบเรียลไทม์เพื่อการติดตามเส้นทางการเงินของผู้กระทำความผิด บัญชีม้า ได้อย่างทันท่วงที รวมถึงการเร่งคืนเงินเยียวยาให้กับผู้เสียหาย และ 3. ดำเนินการตอบโต้ โดยเร่งรัดการแก้ไขปรับปรุงกฎหมาย พรก.ป้องกันและปราบปรามทางเทคโนโลยี ฉบับใหม่ ที่เน้นให้ความสำคัญในการป้องกันปราบปรามและตอบโต้ เน้นการกำกับดูแลตามหลักเกณฑ์ และบทลงโทษที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น พร้อมจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจ เพื่อจัดการกับปัญหาดังกล่าว ภายในระยะเวลา 1-2 เดือน โดยหากพบเบาะแส ข้อมูลการร่วมกระทำความผิด หรือเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ และการพนันออนไลน์ ของบุคคลใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และบุคลากรของรัฐ จะดำเนินการเอาผิดอย่างเด็ดขาดและถึงที่สุดตามกฎหมายทันที นอกจากนี้รัฐบาลไทยยังขอแสดงความชื่นชมกับการดำเนินการอย่างเด็ดขาดของสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักรและเกาหลีใต้ ในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ และพร้อมให้ความร่วมมือกับนานาประเทศ ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว การลงนามอนุสัญญาดังกล่าวนับเป็นก้าวสำคัญในการแสดงจุดยืนของไทย ในการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก โดยแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยให้ความสำคัญ และพร้อมใช้ยาแรงในการปราบปราม ควบคู่ไปกับการสร้างความร่วมมือกับนานาชาติ จัดการปัญหาสแกมเมอร์ ที่มีผลกระทบต่อประชาชนคนไทย ประชาคมโลกอย่างจริงจัง เพื่อร่วมสร้างเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน นายชัยชนกกล่าวตอนท้าย มาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ตรวจพบข่าวปลอมรายสัปดาห์ ที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์ ซึ่งประชาชนให้ความสนใจสูงสุดอันดับที่ 1 เรื่อง กรุงไทยส่ง SMS แนบลิงก์ให้กรอกข้อมูลลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสทางเว็บไซต์ รองลงมาคือเรื่อง กรมวิชาการเกษตรเปิดเพจ ปาล์มฟาร์มเมอร์เซ็นเตอร์ แจกต้นปาล์มฟรี โดยขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวปลอม หวั่นสร้างความเสียหายทั้งข้อมูลส่วนบุคคล ทรัพย์สิน และอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนในสังคมเป็นวงกว้าง ขอให้เลือกเชื่อหรือเลือกแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เท่านั้น นางสาวสุชาดา ซาง แทนทรัพย์ โฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวถึงผลการมอนิเตอร์ และรับแจ้งข่าวปลอมของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย ซึ่งเป็นไปตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคง และภัยทางสังคมของนายชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ที่ต้องการให้มีการบูรณาการข้อมูลของหน่วยงาน เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในด้านการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัล ให้กับประชาชน โดยยกระดับความสำคัญเรื่องการสร้างความตระหนักรู้เท่าทันภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ข่าวปลอมและข้อมูลบิดเบือน ทั้งนี้ในระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ตุลาคม 2568 พบข้อความที่เข้ามาทั้งหมดจำนวน 119,009 ข้อความ โดยมีข้อความที่ต้องดำเนินการตรวจสอบทั้งสิ้น 755 ข้อความ สำหรับช่องทางที่มีการพบเบาะแสมากที่สุดคือ ข้อความที่มาจาก Social Listening จำนวน 726 ข้อความ ตามมาด้วยการแจ้งเบาะแสผ่าน LINE Official จำนวน 20 ข้อความ และช่องทางเว็บไซต์จำนวน 9 ข้อความ รวมถึงเรื่องที่ต้องดำเนินการตรวจสอบทั้งหมด 176 เรื่อง และจากการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับผลการตรวจสอบกลับมาแล้ว 62 เรื่อง โดยในจำนวนนี้เป็นข่าวปลอมเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์ ที่ได้รับความสนใจจากประชาชนมากที่สุด 10 อันดับได้แก่ อันดับที่ 1 เรื่อง กรุงไทยส่ง SMS แนบลิงก์ให้กรอกข้อมูลลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสทางเว็บไซต์ อันดับที่ 2 เรื่อง กรมวิชาการเกษตรเปิดเพจปาล์มฟาร์มเมอร์เซ็นเตอร์แจกต้นปาล์มฟรี อันดับที่ 3 เรื่องฮัวเซ็งเฮงขายหุ้นทอง SET 50 ผ่านเพจ Go Far for Lucky อันดับที่ 4 เรื่อง ทำใบขับขี่ออนไลน์ไม่ต้องสอบเองได้ที่เพจ ทำใบขับขี่ทุกชนิด อันดับที่ 5 เรื่องฮัวเซ็งเฮงเปิดให้ลงทุนผ่านไลน์มีกลต.รับรองความปลอดภัย อันดับที่ 6 เรื่อง ปปง.เร่งคืนทรัพย์สินให้กับผู้เสียหาย ยื่นคำร้องผ่านเพจ Facebook อันดับที่ 7 เรื่อง สินเชื่อด่วนออมสินสมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสาร ติดต่อได้ที่เพจ อันดับที่ 8 เรื่อง เพจจริยารัชตาธิวัฒน์รับทำใบขับขี่ออนไลน์ อันดับที่ 9 เรื่อง ปปง.เปิดให้ส่งหลักฐานเพื่อติดต่อรับเงินคืนผ่านช่องทาง TikTok อันดับที่ 10 เรื่อง ตลาดหลักทรัพย์เปิดคอร์สฝึกลงทุนหุ้นฟรีไม่ต้องมีพื้นฐาน เมื่อพิจารณาจากข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์ ซึ่งประชาชนสนใจมากที่สุดจาก 10 อันดับข้างต้น พบว่าเป็นข่าวที่เกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งพลัส การให้บริการของหน่วยงานรัฐ การคืนเงินจากมิจฉาชีพให้กับผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวง การชักชวนลงทุนหุ้นในหน่วยงานและองค์กรที่น่าเชื่อถือ ซึ่งมีผลกระทบต่อทั้งตัวบุคคลที่เชื่อและแชร์ข้อมูลส่งต่อกันไปเป็นวงกว้าง ทำให้ประชาชนอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ทั้งยังสร้างความเสียหายทั้งทรัพย์สินและข้อมูลส่วนบุคคลได้ อันดับที่ 1 เรื่อง กรุงไทยส่ง SMS แนบลิงก์ให้กรอกข้อมูลลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสทางเว็บไซต์ กระทรวงดีประสานร่วมกับธนาคารกรุงไทยกระทรวงการคลัง ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นข้อมูลเท็จ และขอชี้แจงว่า ธนาคารกรุงไทยได้ยืนยันแล้วว่าโครงการคนละครึ่งพลัสไม่มีการส่ง SMS แนบลิงก์ให้กับประชาชนกรอกข้อมูลลงทะเบียนแต่อย่างใด ขอประชาชนอย่าหลงเชื่อ กดลงทะเบียนผ่านลิงก์ดังกล่าว ทั้งนี้โครงการคนละครึ่งพลัสสามารถลงทะเบียนได้ทางแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น นอกจากนี้กระทรวงดีขอเตือนประชาชนว่าการให้ข้อมูลหรือติดตั้งแอปพลิเคชันใดๆที่ไม่ได้มาจากช่องทางอย่างเป็นทางการ อาจมีความเสี่ยงต่อการถูกขโมยข้อมูล หรือเงินในบัญชีธนาคารได้ อย่างไรก็ตาม DE มีความห่วงใยประชาชน เรื่องความตระหนักรู้เท่าทันข่าวปลอมที่ถูกแพร่กระจายบนสื่อออนไลน์โซเชียล ซึ่งหากขาดความรู้เท่าทันส่งต่อข้อมูลข่าวปลอมทำให้เกิดการหลงเชื่อสร้างความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อน สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินหรือข้อมูลส่วนบุคคล และอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนในสังคมเป็นวงกว้าง ดังนั้นจึงควรตรวจสอบข้อเท็จจริงของข่าวหรือเว็บไซต์ให้แน่ชัด หากประชาชนพบข่าวน่าสงสัย ข้อมูลบิดเบือน สามารถแจ้งเบาะแสและตรวจสอบข่าวปลอมได้ที่ โทรสายด่วน 1111 ต่อ 87 ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หารือทวิภาคี กับเลขาธิการสหประชาชาติ ในห้วงการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้อง ภายหลังเสร็จสิ้นการหารือ นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยสาระสำคัญดังนี้ โอกาสนี้เลขาธิการสหประชาชาติกล่าวแสดงความอาลัย ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของไทย พร้อมชื่นชมบทบาทของไทยในการเป็นเจ้าบ้าน UNESCAP ณ กรุงเทพมหานคร ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางสำคัญของการขับเคลื่อนวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณและแสดงความยินดีที่ได้พบกับเลขาธิการสหประชาชาติเป็นครั้งแรก ชื่นชมบทบาทของสหประชาชาติที่มีความสำคัญท่ามกลางความท้าทายของโลก ในการสนทนาทั้งสองฝ่ายยังได้หารือถึงสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาค โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการลงนามถ้อยแถลง ผลการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและนายกรัฐมนตรีกัมพูชา เป็นการยืนยันว่าไทยต้องการสันติในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน ขณะเดียวกันก็ต้องดำเนินการเพื่อปกป้องอธิปไตย และรักษาไว้ซึ่งความมั่นใจถึงสวัสดิภาพชีวิต และความปลอดภัยของประชาชนคนไทย โดยมีกำหนดเงื่อนไขได้แก่ การถอนอาวุธหนัก การเก็บกู้ทุ่นระเบิด การปราบปรามสแกมเมอร์ภัยออนไลน์ การจัดการการรุกล้ำ เมื่อสิ่งเหล่านี้มีพัฒนาการแล้วก็จะนำไปสู่หนทางแห่งสันติภาพ และการปรับความสัมพันธ์ต่อไป เลขาธิการแสดงความสนับสนุนและเห็นพ้องว่า เขตแดนเป็นประเด็นซับซ้อน ทุกฝ่ายควรจะใช้วิธีทางอย่างสันติ และยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศ เช่นเดียวกับสถานการณ์เมียนมา เลขาธิการสหประชาชาติยังแสดงความเข้าใจดีถึงว่า ไทยในฐานะเพื่อนบ้านใกล้ชิด จะมีมุมมองและความให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ซึ่งสหประชาชาติสนับสนุนให้เกิดการปองดองและสันติภาพภายในประเทศ หลังหารือนายกรัฐมนตรียังได้เสนอรายงาน ที่จะเสนอรับรองในที่ประชุมสุดยอดอาเซียน สหประชาชาติครั้งนี้ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคอาเซียน และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน ในรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังทุกท่านต้องการฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับวันนี้ดิฉัน อิสริยากรอินทโชติและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กระทรวงกลาโหมขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 14 นาฬิกา ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ 039-2-84288-6 หรือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ 159-0-13263-7 ชื่อบัญชีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหมประจำปี 2568 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 022229814